ครับวันนี้เจก็จะพามารีวิวบ้านย่าครับ ว่าจะใหญ่จะสวยแค่ไหนครับ ไปดูกันเลย
เริ่มกันที่รอบๆบ้านก่อนเนาะเจเนาะโหบันไดทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้ สวยมากใหญ่ แอร์มีหลายตัวนี่ตัวที่หนึ่งครับ
อันนี้ข้างๆบ้านเนาะ
ใช่ครับนี่น่าจะเป็นแอร์ห้องย่าครับ
อืม
อันนี้ อันนี้สวยมากไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรลืม
น่าจะเป็นกระเบื้องหรืออะไรยังไงเนาะสีดีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไปเดินไปดูซิมีอะไรอีก
ไปดูกันเลย
นี่คือรอบๆบ้านเนาะเจเนาะ
ใช่ครับ
โห
มีก๊อกน้ำก็อ้อมบ้านครับ
มีอะไรนะ
ก๊อกน้ำครับ
มีโหยนู่นด้วยอะไรอะน่ะ
มีไฟ
ไฟใช่ป่ะเนี่ยดูสิ
ใช่ นี่สีสวยอันนี้เขาเรียก นี่แอร์ร้อยสองครับ
ป๊าด
นี่แอร์ห้องพักครับ
อ๋อแอร์ห้องพระใช่ป่ะ
ใช่ นี่ข้ามบ้าน
โอ้โห
โต๊ะที่ความอารมณ์ นี่ ไฟสวยไหมครับ
อันนี้คือเหมือนแบบเป็นที่นั่งเครื่องชิลๆข้างๆเนาะ
ใช่ครับ อันนี้โต๊ะศูนย์รวมครับ
วนรอบบ้านกันก่อน
ใช่ นี่หลังบ้านครับนี่บันไดทางขึ้นหลังบ้านครับ
อืม นี่ก็เป็นแบบกระจกเนาะเจเนาะ
ใช่มีกระจก
กระจกอย่างดีเลยอะเนาะเนี่ยเนาะ
หนาครับ นี่ก็ แอร์ตัวที่สามครับ
ป๊าด ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเนาะ
อันนี้เครื่องใหญ่ ใช่ แอร์ตัวที่สี่
โอ้โห
มีราวตากผ้า อันนี้แอร์ตัวที่ห้าครับ
ป๊าด
อันนี้เครื่องซักผ้าบานใหญ่
โอ้โหใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้โห
ยังใหญ่เลย
ยังใหญ่เลยอะเนาะ
ใช่
ป๊าดสีสวยแท้
นี่แอร์ตัวที่หกครับ
โอ้โห
มีเครื่องหอม นี่แอร์ที่ตัวที่เจ็ด
โอ้โห
อ้อมบ้านเลยครับ
อ้อมบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
กระจกสวยเนาะนี่เนาะหน้าต่างเนาะ
ใช่ อันนี้ ระเบียงหน้าห้องแม่แตงครับ
โหอันนี้ดีเนาะเจ๊เนาะ
ใช่
ยาวเลยอะระเบียงเนี้ยเนาะ
ครับกว้างครับ
ไปขึ้นบ้านกัน
อ่าเราไปดูบนบ้านกันเลยครับ อันนี้ต้นวาสนา
โหบันไดอย่างสวยเนาะเจ๊เนาะ
ใช่
ประตู
นี่ประตูหน้าบ้านครับ
โอ้โห
สวยมากเลยครับ
เจออันแรกเลย
นี่โซฟา
ลองนั่งดูดู
นุ่มครับ
หมอน โอ้โห
นี่ครับ
ป้ากี่ตัวเนี่ย โห มีตู้มีตู้อะไรเต็มเลยเนาะ
นี่
โอ้โห
มีหลายชั้นนะครับ
ป้า อย่างงามเว้ย
อันนี้ที่วางของครับ
วางโทรศัพท์บ้านนี้
ใช่ นี่โซฟาอีกหนึ่งตัวอันนี้ตู้อีกหนึ่งตัวครับ นี่
built-in อย่างดี
ใช่ข้างบนก็เปิดได้
โอ้โห
แต่สูงมาก
ปิดเลยป้า ดูดิ
นี่กระจกอีกครับกระจก
ป้า
มองได้ทั่วเลยครับ
มาถึงตรงนี้กันบ้าง
นี่นี่ก็มีแต่
โอ้โห
ตู้ครับ นี่เต็มเลย
ทีวีกี่นิ้วเนี่ย
โอ้โหนี่ยังกว้าง
ป้าด
อันนี้โซฟาครับตู้ตั้งนี้
ได้ข่าวว่ามันเลื่อนได้ใช่ปะ
ใช่
ยังไงอะเปิดอยู่ปะ
เปิดนี้
เสียบปลั๊กไว้ป่ะนะ
อ๋อเปิดแล้วนี่นะ
โอ้ เอ็นได้สุดปะ
เปิดครับฝาครับ
โอ้โห ดีอะนอนสบายเลยเนาะ
นอนนอนได้
โอ้โห
อันนี้ที่วางของวางได้หลายอย่าง มีกระจก นี่ เครื่องนวด
อือหือ นี่ก็ไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งเนาะ
นี่โซฟาอีกครับโซฟาอีกสองตัว
โอ้โห หมอนยังดีเลยไหมนะ
ใช่นุ่ม นี่ก็กระจกครับ
ดีอ่ะ
นี่ อันนี้ห้องพักครับ นี่ ไปดูกันเลย
โอ้โห ห้องพระย่าเนาะ
นี่ นี่ก็ไฟไฟสวย
โคมไฟ
ใช่ สวยมาก
ป๊าดทั้งแอร์ทั้งพัดลมเนาะ
ใช่ทางงานเขาลงเลย ต่อไปนี่ก็เป็นห้องน้ำครับนี่
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะเจ๊เนาะ
ใช่
แล้วก็ห้องน้ำรวม
นี่ห้องน้ำรวม
ตอนนี้เท่ากับว่ามีห้องนอนกี่ห้อง
ห้องนอนสี่ห้องครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้าห้องใช่ห้องรวม
ห้าห้อง แล้วก็ห้องพระหนึ่งนะคะ
ใช่ครับนี่ห้องขวา
อืม อืม ห้องครัวมีอะไรบ้างเนาะ
นี่ก็
กระจกยังหรูอะเนาะ
นี่เปิดได้
เอ้าเปิดได้เหรอ
ใช่ข้างบนก็เปิดได้แต่เปิดไม่ถึงไม่เปิดถึง
โอ้โห
นี่ครับ
ป๊าดไหนพาไปดูตู้เย็นหน่อยสิเห็นใหญ่อลังการเจนดิ
ตู้เย็นกว้างมาก
โอ้โหตู้เย็น
ออกของเต็มตู้เลย อืม
ป๊าดแล้วตู้อะไรข้างๆไมโครเวฟใช่ปะ
ใช่นี่มัน
ป๊าดไหนพาดูไมโครเวฟซิเนี่ยดูดิ built-in หมดเลยอ่ะห้องครัวเนี่ย
นี่ก็มีเพลงดัง
นี่โคมไฟ
ใช่สวยครับ
โอ้โหยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ยังไม่เคยใช้ครับ ของใหม่ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ป๊าดอันนั้นลองกดดูดู
<laughs> อืม้
โอ ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะเจเนาะ
ใช่ของใหม่
แล้วตู้นั้นมีอะไรบ้างอะเนี่ยเปิดดูสิ อุ้ย อุ้
อืม
ย โอ้โห น่าจะเป็นที่ใส่พวกเครื่องซอสซึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อ้า
หลายชั้น
ห้องครัว โอ้โหดูเก็องเก้าอี้นะเจเนาะนี่
ใช่เก้าอี้สี่ตัว
เก้าอี้สี่ตัวเบาๆเนาะไว้กินในครัวเนาะ
ใช่ มี เตาแก๊สครับนี่ก็มีตรงนี้ด้วยครับ
เป็นระเบียงเนาะเจเนาะ
ใช่ครับระเบียงอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรมีรังนกครับ
รังนกใช่ไหม
ใช่
นก โอ้ล่ะ
มีหมอน
โซฟาก็มี
อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่ก็นุ่มครับ
ไหนลองถ่ายเจ๊ไหนเจ๊จะนั่ง รังนกเป็นยังไงเนาะ โอ้สบายเนาะนั่งนั่งได้นั่งได้นะ อุ้ยสบายเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ครับ
ป๊าดคือดีแท้มีวิวเป็นยังไงดูแพลนวิวที่หลังบ้านใช่ไหม
ครับนี่หลังบ้านครับหลังบ้านมันยา ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเจครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ